Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน เปิ้ลมาแล้วนะคะ 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่มที่ไทยเนาะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของสวีเดนนะคะ ใครยังไม่นอนมาเมาส์มอยคุยกันที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ คือ สัญญาไว้กับ FC แฟนเพจว่าครูเปิ้ลสบู่ไข่ขาวมาแล้วอย่าลืมมาเอามาให้ดูด้วยนะ เล่าสู่กันฟังด้วยนะ อะไรประมาณนั้นก็เลยต้องโอเค ของเพิ่งถึงเลยจริงๆมันบอกว่าของถึงแต่เมื่อวานแล้วเนาะแต่ว่าคือเมื่อวานที่เราไลฟ์แนะนำเกี่ยวกับวิตามินซีไปอ่ะเปิ้ลยังไม่ได้ไปเอาของที่โพสต์นะคะ ก็คือที่ไปรษณีย์แต่ทีนี้ไปเอามาไปรับมาเรียบร้อยแล้วข้างหน้าที่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะรายล้อมไปด้วยสบู่ไข่ขาวของดีสวีเดน มาถึงแล้วจ้าสั่งยากสั่งเย็นกว่าจะมานี่ประมาณเกือบ2 สัปดาห์เลยนะทุกคน คือนานมาก คือไม่รู้ว่าปกติไม่เคยรอนานขนาดนี้จริงๆของสวีเดนนี่คือแบบประมาณ อาทิตย์หนึ่งน่าจะถึงแล้วอะแต่อันนี้คราวนี้นะคะเขาบอก ของมาช้าหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะคะเขาส่งอีเมลมาแต่ว่าตอนนี้ได้รับแล้วนะคะ จริงๆเปิ้ลสั่งไม่เยอะจริงๆ คือกะว่าจะเอาไปที่ไทยไม่เยอะนะ สั่งมา10กล่องนะคะล็อตแรกคือหมดจากคือต้องบอกว่า จะบอกว่าคือที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะออเดอร์10กว่าแพ็คข้างหน้านะคะ เป็นเยอะมากเลยทุกคนจะให้ดูเยอะมากเลย แต่เปิ้ลเอามาเนี่ยนะคะ มีอันนั้นกันหมดแล้วอะ <laughs> มีเจ้าของกันหมดแล้วอะนะ ไม่เป็นไรวันนี้นะคะ ใครที่ยังแบบว่าเข้ามาฟังเปิ้ลอยู่เดี๋ยวเปิ้ลรับออเดอร์เป็นล็อตสุดท้ายนะคะ อย่าลืม inbox เข้ามา อย่าลืม inbox เข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นวิตามินทรงวิตามินซีนะคะ วิตามินรวมนะคะ ที่ว่าแบบเฮ้ยถามว่าไม่ได้ขายนะแต่คือเปิ้ลรู้สึกว่ามันกินแล้วมันดีแล้วเปิ้ลเอากลับไปให้ที่บ้านนะคะ คือเอาไปกลับไปให้ที่บ้านทุกรอบเลย แล้วรู้สึกว่าแล้วมีคนถามมานะคะ มีน้องๆ FC แฟนเพจเพื่อนๆพี่ๆนี่แหละถามมาก็เลยโอเค เปิดรับนะคะ ไปที่ไทยหน่อยอย่างน้อยได้ค่าหิ้วค่าอะไรค่ากระเป๋าตัวเองไปก็ดีก็เลยว่าโอเค ก็เลยก็จะเปิดหิ้วไปให้ คืออย่างตัวนี้นะคะเปิ้ล หิ้วไปให้ที่ไทยอยู่1,300นะคะ1,300 บาท คือจะเป็นกล่องใหญ่6 แบบ6ก้อนเขาเรียก6ก้อนแบบนี้เลยนะทุกคน ก้อนหนึ่งจะมี50กรัมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเปิ้ลเล่าให้ฟังว่าปกติเขาขายกันที่ไทยนะคะหิ้วไปถ้าเป็นของแท้คือจะอยู่ประมาณ1,600 1,700นะคะเนาะอันนี้เอาไปให้ อ่ะ เดี๋ยว เล่าสู่กันฟังวันนี้ว่ามีอะไรบ้างสบู่ไข่ขาว มีคุณสมบัติยังไงหรือว่าใครที่เคยใช้นะคะสบู่ไข่ขาวแล้วชื่นชอบหรือว่าไม่เคยรู้จักเลยอ่ะขอเสียงหน่อยเคยรู้จักไหมหรือว่าไม่เคยรู้จักเลยนะคะเนี่ยมา ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน ได้ไหมได้ไหม โอเค เดี๋ยวนะคะยังแชร์ไม่ได้ โอเคมีใครเคยใช้สบู่ไข่ขาวบ้างไหมคะของสวีเดน โอเคไหมใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิ้ลเนื้อแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์ไปก่อนแชร์ไปที่กลุ่มก่อนเนาะเปิ้ลมีกลุ่มปิดนะคะชื่อว่าเนรมิตแฟนฝรั่งได้ด้วยตัวเองกลุ่มปิดนี้ใครก็เข้าได้นะคะขอเป็นสาวๆโสดที่อยากมีหัวใจสายฝออยากเรียนรู้เรื่องการ หาแฟนฝรั่งนะคะในเว็บไซต์หาคู่ทำยังไงแล้วก็ในเรื่องของการเขียน master list คู่ชีวิตในเรื่องต่างๆนะคะเข้ากลุ่มได้อันนี้ในกลุ่มนี้นะคะครูเปิ้ลมีสมาชิกในกลุ่มนะคะเป็น FC สายฝอกันอยู่ประมาณเป็นหมื่นกว่าคนแล้วนะคะ ในกลุ่มนี้เรียนฟรีทุกอย่างที่ครูเปิ้ลแชร์นะคะก่อนหน้านี้คือบางอย่างไม่คลิปวิดีโอนะคะในกลุ่มปิดอ่ะไม่เคยมีอยู่ใน YouTube นะทุกคนไม่มีใน YouTube แล้วก็ไม่มีหน้าเพจด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นแบบคล้ายๆกับคนที่ต้องการแบบเจาะลึกจริงๆตั้งใจจริงๆบางเรื่องมันพูดหน้าเพจสาธารณะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องไปพูดในกลุ่มปิดสำหรับใครที่แบบว่าอยากเรียนรู้สายฝอจริงๆหาแฟนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครูเปิ้ลมีสอนฟรีนะคือไม่ใช่ว่ามาฟังหน้าเพจแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมครูเปิ้ลต้องเสียตังค์ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเสียตังค์เฉพาะคนที่เฉพาะเพื่อนๆพี่ๆหรือท่านใดที่แบบพร้อมและอยากจะมาติวตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะเน้นเป็นภาษาอังกฤษออนไลน์เป็นคอร์สเรียนมากกว่าแต่สำหรับใครที่แบบว่าอยาก หาความรู้เพิ่งจะเข้ามาสายฝอแล้วแบบเฮ้ยต้องเสียตังค์เรียนเหรือไม่จำเป็นนะคืออย่างที่เปิ้ลเคยบอกทุกครั้งนะคะว่าจะมีกลุ่มปิดให้เรียนฟรีในคอร์สเรียนไม่ใช่ในคอร์สเรียนในกลุ่มเรียนที่มีชื่อว่าเนรมิตแฟนฝรั่งได้ด้วยตัวเองโดยครูเปิ้ลสายฝออันนี้นะคะอยากจะแนะนำให้เข้าไปเพราะหลายคนยังไม่เคยอยู่เลยหรือยังไม่รู้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆหรือว่ามาฟัง YouTube ย้อนหลังอะไรก็ตามนะคะก็อย่าลืมนะคะทักเข้ามาได้หรือถ้าเกิดหากลุ่มไม่เจอบอกครูเปิ้ลว่า inbox เข้ามาก็ได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะนะประมาณนั้นแหละ ว่าหากลุ่มไม่เจอค่ะ หากลุ่มไม่เจอเข้าตรงไหนคะอยากเรียนฟรีอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ยังไม่มีคอมเมนต์นะทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจพิมพ์มาด้วยนะอย่างที่บอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันนี้ก่อนจะไปก็เหมือนเดิมค่ะ วิตามินซียังมีอยู่นะคะวิตามินซีแต่อยู่ไม่เยอะนะวิตามินซียังเหลืออยู่น่าจะอย่างละ10นะคะวิตามินซีรสส้มอันนี้นะคะหลอดละ160นะคะ5หลอดขึ้นไปหลอดละ150ล็อตสุดท้ายละวันนี้อาทิตย์นี้จะไม่รับแล้วเพราะว่าจะสั่งของเพิ่มในอาทิตย์นี้แล้วค่ะเพราะมันแบบไม่อยากรอของนานไม่อยากแบบไปเร่งรีบตอนสุดท้ายเนาะเอาหาตั้งนานนี่วิตามินซีผงฟูจะเป็นตัวนี้นะคะ ในหลอดนึงจะมี20เม็ด นะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรวันนี้มาขายของมาเล่าสู่กันฟังว่าจะมีอะไรกับไทยในช่วงกลางเดือนนี้บ้างนะคะก็ใส่ไปเลยน้ำ1แก้วอันนี้เปิ้ลใส่แก้วนี้จะได้ให้เห็นชัดๆปกติเปิ้ลก็กินแก้วธรรมดานี่แหละเนาะวันนี้รู้สึกอยากกินแก้วแบบนี้นะคะน้ำเย็นนะแล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะไม่ต้องใส่แบบเต็มไม่ต้องใส่แบบน้ำเยอะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะนะมันจะรู้สึกว่ามันไม่เข้มข้นนะคะหรือจะรู้สึกว่าเหมือนกินน้ำแบบจางๆเราจะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแต่เลยแนะนำว่าวิตามินซีผงฟูกิน1แก้วประมาณนี้โอเคกำลังดีนะคะแล้วก็ให้กินช่วงจริงๆกินช่วงไหนก็ได้นะคะมีคนถามหลังบ้านมาว่าวิตามินซีเนี่ยต้องกินพร้อมอาหารไหมกินตอนที่ท้องว่างได้ไหมต้อง จะบอกว่า เปิ้ลเองก็กินท้องว่างบ่อยก็คือหมายความว่าเหมือนเราหิวน้ำอ่ะเราอยากกินน้ำอ่ะเราก็รู้สึกว่าจับวิตามินซีมากินแบบแทนน้ำดีกว่าอะไรประมาณนั้นก็กินได้เลยนะคะคือแต่ถ้าที่เขาเวลาเขา ที่เท่าที่อ่านข้อมูลมานะคะ เวลาทานวิตามินซีก็คือ ร่างกายมันต้องคล้ายๆกับดูดซึมแล้วก็กลั่นออกมาถูกไหมก็คือแบบดูดซึมซึมซับอะไรว่าอย่างนั้นกันไป ควรคือวิตามินทุกอย่างอ่ะเหมือนแบบตอนช่วงเช้าๆน่าจะดีช่วงที่ร่างกายเราแบบ active ทำงานนะคะก็คือเปิ้ลคิดว่านะคะ ตอนเช้าดื่มกินตอนเช้าหรือว่าช่วงบ่ายๆ เช้าเที่ยงบ่ายเย็นได้หมดยกเว้นอย่าดื่มก่อนนอนแค่นั้นเองเพราะมันไม่ใช่ดีท็อกมันไม่ใช่ตัวดื่มก่อนนอนนึกออกไหมมันเป็นตัวแบบควรที่จะแบบร่างกายจะได้แบบกระปี้กระเป๋าแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปซึมซับดูดซึมเข้าร่างกายแค่อย่าทานไม่ควรทานไม่ควรดื่มก่อนนอนเท่านั้นเองแต่ว่าตอนเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยน่าจะได้หมดเลยแล้วก็ไม่ปวดท้องนะคะหลายคนถามมันว่าถ้าเกิดทานตอนท้องว่างเนี่ยจะปวดท้องไหมไม่ปวดท้องนะเพราะว่าตั้งแต่เปิ้ลทานมาตั้งแต่มาอยู่สวีเดนคือทานทุกยี่ห้อเลยแล้วก็มาคือจริงๆทานได้ทุกยี่ห้อจะมีบางยี่ห้อที่ทานไม่ได้ของสวีเดนเพราะว่ามันจะเหม็นขิวมากอะ เหม็นขิวจะไว้เหม็นขิวมันเหม็นเหมือนมันเหม็นยามันเป็นยาอารมณ์ประมาณนั้น feel นั้นนะคะโอเค อ่ะทีนี้มาต่ออันนี้ให้ดูว่าประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ดีนะเธอดีมาก เมื่อกี้ก็จับเหมือนแก้วเบียร์เลยเนาะ <laughs> แล้วจับประมาณนี้สักหน่อยเนาะ วันนี้เปิ้ลใช้ลิปสีแดงนะคะ ลิปสีแดงพี่ๆถามหลังบ้านมาว่าลิปมีสีอะไรบ้างมีเยอะมาก หลักๆเลยนะจะมีแบบสีชมพู วันนี้วันทาสีแดงสดนะคะสีแดงสดผสมกับสีชมพูมุก แดงสดชมพูมุกเนี่ยเมื่อกี้ดื่มน้ำไปก็ไม่ติดแก้วนะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมสีนะแต่ว่ารู้สึกว่าดี มีติดแก้วนิดหน่อยลิปตัวเนี้ยนะคะเพิ่งทาเมื่อกี้เองไม่ได้ติดแบบเยอะ แล้วดื่มน้ำก็ไม่ออกด้วยนะทุกคนคือมันดีอ่ะ เปิ้ลทาเป็นของ วันนี้ทาสีแดงแล้วก็ผสมกับสีชมพูมุกนะคะมีพี่ๆหลายคนมันจะมีทั้งแบบแดงสดแดงเลือดนก ชมพูแล้วก็ชมพูมุกแล้วก็แดงมุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ inbox เข้ามาแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเอารูปให้ดูนะคะประมาณนี้อันนี้แท่งละ200นะคะแท่งละ200เป็นยี่ห้อของ Gram of Sweden นะคะไม่ใช่แบรนด์แบบว่าอะไรนะคือแบรนด์หรูหรามันก็ราคาเหมือนกับบ้านเราอะอารมณ์ประมาณนั้นแต่อันนี้คือเปิ้ลอยากให้แบบของดีสวีเดนที่ราคาไม่แพงแล้วดีจริงยี่ห้อ Gram of Sweden นะคะประมาณนี้นะ ที่บ้านใช้แล้วชอบมากนี่ต้อง ดิฉันต้องซื้อกลับไปให้ที่บ้านประมาณ 20-30 หลอดนะคะคือ คนที่บ้านเยอะนะคะคือคุณอาคุณน้าคุณอะไรเนี่ยเยอะคือตั้งใจจะไปฝากที่บ้านนะคะก็อันนี้สำหรับใครที่แบบ อยากได้ก็นะคะ inbox เข้ามาเนาะ มีตัวนี้แล้วก็ ก่อนจะไปตัวไฮไลท์ของวันนี้สบู่ไข่ขาวทุกคนค่ะ1กล่องมีที่คนบอกว่าเฮ้ยมันแพงจังเลยครูเปิ้ลกล่องละ 1,300 ใครที่เคยใช้จะรู้ว่าราคาเขาขายกันประมาณนี้แหละจริงๆถ้าเกิดคนไปเห็นในแอปขายของที่ไทยอ่ะเป็นแอปอาจจะมีถูกกว่านี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าการันตีว่าของ นึกออกไหมมันเป็นของจริงหรือเปล่าของแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกไหมแต่อันนี้ก็คือเป็นของสวีเดนเลยอ่ะก็คือการันตีได้เพราะว่าเป็นคนถือไปเองนะคะหิ้วไปเองนะไม่ได้ฝากใครนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวครูเปิ้ลจะกลับไทย น่าจะถึงไทยช่วงมิถุนา ไม่ใช่15มิถุนาประมาณนั้นนะคะก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะทยอยพอถึงปุ๊บก็ถึงบ้านแล้วนะคะจะถึงกรุงเทพแล้วก็ถึงโคราชแล้วก็ทยอยส่งจดหมายนะคะส่งจดหมายส่งไปรษณีย์ให้นะคะทุกคนใครเอาเป็นคนที่รอได้นะคะของได้เดือนหน้านะก็อันนี้ครูเปิ้ลหิ้วไปให้ทีนี้มาดูคุณสมบัติกันก่อนนะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วก้อนหนึ่งอ่ะมี50กรัม ใช้ก้อนหนึ่งเขาบอกว่าเคลมใช้ได้ขออนุญาตเปิดจริงๆมันจะมีฝา มีอ้าวไปตัวเนี่ยเป็นตัวของ Victory วิกตอเรียนะคะแบรนด์วิกตอเรียรอยัลสวีเดน <laughs> นะคะเป็นให้อันนี้1ก้อนเนี่ย50 กรัมใช้ได้นานประมาณ 2-3 เดือนเลยนะคะคือใหญ่มากเลยเทียบหน้าเพื่อน ใครมาดูย้อนหลังนะก็คือประมาณนี้แล้วคือก้อนหนึ่งใช้นานมากนะคะนานจริงๆนานจนลืมอ่ะ ที่บ้านนานแล้วเปิ้ลเอาไปให้เปิ้ลถามว่ายังอยู่ไหมที่บ้านบอกโอ้ยังมีอยู่กล่องนี้ยังมีอยู่ยังใช้ไม่หมดเลยโอ้ยังใช้ไม่หมดเลยอะอารมณ์แบบว่าโอ้โหดิฉันเอาไปให้นานแล้วน่าจะเป็นปีแล้วมั้งนั่นน่ะนะคะยังใช้กันไม่หมดเลยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเล่าให้ฟังว่า คุณสมบัติของถ้าว่าทำไมเราถึงแบบว่าทำไมที่คนที่มาสวีเดนหรือแบบหลายคนที่แบบเฮ้ยตามหามาสวีเดนของฝากสวีเดนไม่ต้องอะไรเลยจ้านี่ค่ะมาซื้อ สบู่ไข่ขาวกลับไปหรือว่าแบบใครมีหนุ่มฝรั่งนะที่แบบว่า กำลังคุยอยู่ที่สวีเดนบอกเขาเลย Egg White Soap นะคะ อะไร White Egg Egg White Soap Egg White Facial Care นะคะคือมันเป็นแบบ Egg White Facial Care Egg White Soap คือสบู่ไข่ขาวที่แบบทางหน้าน่ะลองถามเขาเขาจะรู้เลยว่าอุ้ยทำไมเราแสดงว่าเรามีการศึกษาข้อมูลมาก่อนว่า เราเป็นแฟนพันธุ์แท้สวีเดนตัวยงนะ ว่าของดีสวีเดนเนี่ยคือสบู่ไข่ขาวแต่เอาเหอะบางทีผู้ชายนะคะหนุ่มๆสวีเดนก็อาจจะยังไม่รู้จักตัวนี้เลยก็ได้นะคะนะแต่ว่าที่บ้านเปิ้ลเนี่ยอย่างคุณผู้ชายนะคะคุณป๊าป๊าเนี่ยนางรู้จักอยู่นะคะคุณแม่พ่อปู่แม่ย่าก็รู้จักอยู่แต่ถามว่าเขาใช้กันประจำไหมจริงๆเขาไม่ค่อยได้ใช้ประจำเนื่องจากว่าสบู่ตัวนี้นะมันแล้วแต่คนบางคนใช้แล้วดีบางคนใช้แล้วแพ้บางคนใช้แล้วแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยอย่างตอนแรกอะเปิ้ลใช้แรกๆอะนะสบู่ไข่ขาวจะเล่าให้ฟังว่าตอนเปิ้ลใช้แรกๆน่ะคือมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมหน้าฉันสิวขึ้นสิวแบบคล้ายๆกับมันผุบพับผุบพับขึ้นมาแต่ว่า พี่ที่เขาเคยใช้เขาบอกว่ามันเหมือนแบบผลัดเซลล์ผิวเก่าคือมันเหมือนผลักดันสิวอันเก่าอะให้มันแบบออกมาแล้วเขาบอกว่าคือให้ใช้ไปเรื่อยจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันจะคลีนมากขึ้นสะอาดมากขึ้นตอนแรกๆอะแต่รู้สึกว่าอันนึงเลยก็คือหน้าไม่มันอะเปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลเป็นคนหน้ามันแล้วพอใช้ปุ๊บหน้าไม่มันเลยจริงๆนะคะแล้วลดสิวเซียนได้อย่างดีอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตเล่า อะไรนะ อธิบายไม่ใช่อธิบายเล่าถึงคุณสมบัติให้ฟังแบบสั้นๆคร่าวๆนะเขาบอกว่าคุณสมบัติของสบู่ไข่ขาวสวีเดนนะอันดับแรกเลยนะคือช่วยลดสิวเซียนลดสิวอักเสบโอ้โหสิวอุดตันสิวผดควบคุมความมันกระชับรูขุมขนช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสและยกหน้าให้กระชับมากขึ้นนะคะเขาบอกว่า ใช้ดีจริงเหรอจะแพ้ไหมหน้าแพ้ง่ายไหม สบู่น่ะมันจะเป็นเขาบอกว่าสบู่นะคะอ่อนโยนไม่มีสารกัดหน้าไม่มีส่วนมีส่วนผสมจากธรรมชาติทำให้ไม่เกิดอาการแพ้นะคะมีลูกค้าชมแล้วว่าชอบมากแล้วก็ใช้แล้วหน้าเกลี้ยงขึ้นสิวเซียนหายสิวอักเสบก็ลดลงหน้าไม่มันระหว่างรูขุมไม่หน้าไม่มัน ระหว่างวันรูขุมขนก็กระชับขึ้นด้วยขอบคุณข้อมูลนะคะจากอันนี้เป็นเพจของพี่หญิงสวีเดนนะคะที่ได้เอื้ออำนวยนะคะพี่หญิงสวีเดนเพจของพี่หญิงสวีเดนก็มีสบู่ไข่ขาว ที่ไทยอยู่แต่ตอนนี้สบู่ไข่ขาวขาดตลาดนะคะเนี่ยแหละขอบคุณข้อมูลที่เอามาให้นะคะประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่าสบู่ไข่ขาวก็จะมี2ประเภทแต่ตัวที่มันแบบหิ้วไปบ้านคือให้นะคะจะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะเป็น6กล่องตัวนี้นะคะอยู่ราคา 1,300 บาทเนาะจริงๆมันจะมีตัวนี้ทุกคนเป็นตัวทดลองใช้เป็นตัว50กรัม ตัวนี้น่ารักมากแพ็กเกจจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาเยอะคือซื้อมาแบบว่าจะมาใช้เองหรือว่าแบบเอาไปฝากที่บ้านคือมันเป็นแบบขนาดเดียวกันกับอันนี้เลยทุกคน50กรัมทุกคนดูนะแต่มันเป็นแพ็กเกจแบบนี้คือเอาเหมาะเอาไปฝากได้เปิดมาปึ๊บเนี่ยเป็นไซส์เดียวกันค่ะนะคะแต่ตัวนี้ จะ เปิ้ลคำนวณมาให้แล้วตัวนี้ถ้าเกิดซื้อแค่อันนี้อันเดียวนะคะก้อนละ270นะคะ270บาทจะได้เป็นตัวนี้ถามว่าอะไรถูกกว่ากันอันนี้ถูกกว่าแน่นอนอันนี้ถูกกว่าและคุ้มกว่าแน่นอนนะคะตัวนี้แต่ตัวนี้ก็คือให้ได้เป็น270แล้วก็จะมีตัวแบบ ขนาดทดลองแบบจิ๋วอีกนะคะตัวนี้15กรัม น้อยมากๆเลยมีตัวที่แกะแล้วไหนเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน มีอันที่มันแกะแล้วแต่มันไม่เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ที่ฉันแกะแล้วคือน้อยมากเลยเอาเมื่อกี้แกะอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นแล้วไม่เป็นไร แกะได้อีกไหมเนี่ย ไม่อยากแกะอันนี้แต่ว่าไปที่บ้านนั่นแหละเป็นตัวแบบเอาง่ายเหมือนกันเลยทุกคนเหมือนกันแต่ไซส์แบบเล็กกว่า15กรัมไซส์จิ๋วมากเลยอะจิ๋วแบบจิ๋วมากๆเลย เปิ้ลไปไว้ไหนอะจริงๆแล้วเนี่ย ฉันไปไว้ไหนไม่รู้ มีไม่เยอะสั่งมากะว่าเอาไป ที่ไทยนะคะเนี่ยแจกนักเรียน เพื่อนๆที่เจอกันอารมณ์ประมาณนั้น เนาะมีตัวนี้แหละที่ได้เอาหิ้วไปให้ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ inbox เข้ามานะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดรับวันที่20นี้แล้วก็คือจะไม่สั่งเพิ่มแล้วเพราะเพื่อนต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะคะต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วเดี๋ยวมีหลายอย่างยังไม่เตรียมเลยมัวแต่เอาของมาให้FC แฟนเพจกันเนาะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะใครชื่นชอบก็อย่าลืมแล้วก็สบู่ไข่ขาวเนี่ยถือว่าแบบเป็นของดีสวีเดนใครที่แบบว่ามาสวีเดนหรือแบบ กำลังมาเที่ยวสวีเดนแล้วอยากซื้อของฝากไปกลับไปให้คนที่บ้านก็ตัวนี้แหละนะคะแล้วก็วิตามินยังเหมือนเดิมนะวิตามินรวมแล้วก็คอลลาเจนหมดไปแล้ว <laughs> ไม่มีโชว์เลยแล้วก็มีตัวนี้ค่ะน้ำมันตับปลา ไหมโอเมก้า3นะคะคอลลาเจนขายดีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนอยู่ไหนเนาะคอลลาเจน คอลลาเจนสั่งมาก็คือหมดเลยคอลลาเจนสวีเดนอยู่ไหนนะนี่เหมือนกันกระปุกประมาณเหมือนกันนะคะคอลลาเจนสวีเดนเหมือนกันที่มันลงรูปไว้หน้าเพจเลยนะคะ เนี่ยประมาณนั้น พวกวิตามินอ่ะดีคือที่เนี่ยดีแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะคือแล้วก็คือกระปุกนึงอ่ะใหญ่อย่างกระปุกวิตามินรวมนี่คือคุ้มมากอ่ะทุกคน เก็บได้ถึง2ปีหน้าน่ะปี2024ค่ะแล้วก็ปุกหนึ่งคือ120เม็ดอ่ะทานได้ 2-3 เดือนเลยอ่ะทานวันละเม็ดอ่ะทุกคนตัวนี้น่าจะอยู่วิตามินรวม450นะถ้าเพื่อนจำไม่ผิด450แล้วก็คอลลาเจน น่าจะ490เดี๋ยวดูจริงๆมีราคาที่เปิ้ลแบบ คิดคำนวณทั้งค่าขนส่งอะไรให้แล้วประมาณนั้นนะคะโอเค อ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนมีคำถามมีอะไรเพิ่มเติมกันไหมมีอะไรพูดคุยพิมพ์ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาต โอเคอะวันนี้ก็มาโชว์ของนะคะมาโชว์ของดีสวีเดนให้ชม แล้วก็อย่าลืมไปนะคะสำหรับใครที่มาฟังอาจจะเป็นน้องนักเรียนใหม่นะคะอีก2ท่านที่ตอนแรกครูเปิ้ลว่าจะส่งหนังสือเรียนให้วันนี้วันศุกร์แต่น้องแอดมินส่งให้ไม่ทันนะทุกคนอาจจะต้องส่งเป็นเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็เป็นวันจันทร์อีกทีนะคะจะส่งหนังสือเรียนภาษาอังกฤษไปให้นะคะขอบคุณนักเรียนใหม่นะคะอีก2ท่านในคอร์สเรียนออนไลน์สนทนาภาษาอังกฤษกับครูเปิ้ลนะคะขอบคุณที่แบบว่ามั่นใจไว้ใจแล้วก็มาลุยมาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวยังไงรอรับหนังสือเรียนภาษาอังกฤษเป็นหนังสือประกอบการเรียนภาษาอังกฤษรอรับหนังสือเรียนแล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องเรียนในกลุ่มเรียนคอร์สเรียนด้วยกันนะคะ เล่มนี้ไม่ได้มีจำหน่ายบอกก่อนนะเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบการเรียนในคอร์สเรียนออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าขายไปก็จะไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นแบบต้องให้เข้าไปเรียนไปจดทำแบบฝึกหัดตามนั่นเองนะคะก็ต้องเข้าเรียนในกลุ่มเรียนนะคะก็จะเป็นนักเรียนที่สมัครเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สสนทนาภาษาอังกฤษแล้วก็คอร์สวันนี้ที่มีมาจะมีทั้ง2คอร์สเลยนะคะก็คือทั้งคอร์ส A คอร์ส B คอร์ส A ก็คือ พื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็สนทนาภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวรอหนังสือหน่อยนะอาจจะช้าหน่อยพอดีน้องแอดมินน้องที่ไทยนะคะพอดีติดงานนะคะก็เลยส่งให้วันศุกร์นี้ไม่ทันเดี๋ยวส่งวันจันทร์นี้ให้เนาะ ไม่นานค่ะ 2-3 วันจันทร์อังคารก็ได้รับและเดี๋ยวเข้ากลุ่มเรียนกันเนาะโอเคมีอะไรอีก วิตามินซีพูดไปแล้วใช่ไหมก็นี่แหละแค่นี้แหละนะคะก็เดี๋ยวจะรวบรวมออเดอร์ที่เห็นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าออเดอร์ฉันเยอะอยู่นะเยอะมากยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวให้ดูออเดอร์อยู่ข้างหน้านี่คือแบบถุงออเดอร์นะคะ แล้วก็ตรงข้างหน้านี้ก็คือจะเป็น นี่ละ นี่นะคะเป็นแบบว่า ในส่วนหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เนาะที่ยังไม่ได้แบบแพ็คนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินซีอยู่ประมาณ2แพ็คนะคะ2แพ็คใหญ่อยู่ในกล่องลังนะ โอเค โอเค อ้าวจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาติดตามแล้วก็ยังไงก็อย่าลืม inbox เข้ามานะคะ ในเพจครูเปิ้ลสายฝอหรือว่าจะ Line ID Apple Pink นะคะ APPLEPINK Pink ที่แบบที่สีชมพูอะ Apple แล้วก็ Pink นะคะ ติดกันเลยนะคะ inbox เข้ามาครูเปิ้ลได้เนาะแล้วก็ตอบคำถามสำหรับใครที่อยากเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนสนทนาภาษาอังกฤษ คอร์สพื้นฐานภาษาอังกฤษ คอร์ส VIP สอนเทคนิคหาแฟนฝรั่งก็สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ